ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอเป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตา เป็นพระปิดตารุ่นแรกของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง มีการจัดสร้างขึ้นมาในปี 2513 จะมีทั้งเนื้อเกสร เนื้อใบลานและเนื้อลาย ที่นำมาเสนอให้ได้รับชมกันในวันนี้จะเป็นเนื้อลายนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ นี่จะเป็นด้านหน้าขององค์พระครับ ด้านหลังนะครับ จุดสังเกตของพระปิดตารุ่นแรกของพระหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ จุดสังเกตนะครับ ลักษณะของพิมพ์พระ ดูนะครับ สี่จุด สี่จุดคืออะไร คือ4จุดคือรอยบล็อกนะครับ ในด้านข้างนี้ครับจะมีนะครับ 1จุดนะครับ จุดที่2ครับ จุดที่3ครับ จุดที่4ครับ 4จุดนี้จะต้องมีนะครับ 4จุดนี้จะต้องมี แล้วก็ยันจะมีเป็นเส้นซุ้มรอบขอบทั้งหมดนะครับ ส่วนความหนาบางขององค์พระก็แล้วแต่นะครับ จะมีเจอทั้งหนาและบางสังเกตครับ ไม่ใช่เป็นจุดชี้เก๊แท้นะครับ ความหนาบางไม่ใช่นะครับ จุดสังเกตคือ4จุดที่ให้ชมนะครับ แล้วก็รุ่นแรก ยันจะเล็กและมีซุ้ม ส่วนรุ่น2นี่ยันจะใหญ่จะไม่มีเส้นซุ้มรอบยันนะครับ รุ่น2จัดสร้างในปี 14 จะไม่มีเส้นซุ้มรอบยัน แล้วยันจะใหญ่ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะนำรุ่น2มาทำคลิปให้ได้รับชมกันครับ ปิดตารุ่นแรก ปี 2513 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง โอเคครับ ลองพิจารณาดูนะครับ โอเค ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับ